ให้ย้อนลูกย้อนเต้านี่แหละ
คิดฮอดลูกบ่หรือว่าจั่งใด
ใจเหลือใจบ่กุ้มบ่กลางลูกลูกก็ลูกหลาย
โอ้โดย บ่กุ้มลูกบัดลูกมาจากไปได้คิดฮอดลูกประมาณนี้เนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่สู่คน ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและฝั่งลาวต่างประเทศบ่าวยาวก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บ่าวยาวก็มาอยู่ที่ ว่านไชยาเพชรเนาะพี่น้องเนาะเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่แหละเนาะ ก็คือเขามาเยี่ยมมายามแวะเบิ่งทางเอื้อทองปานแม่ลูกเจ็ดเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยช่วงแดงๆเนาะพี่น้อง เข้ามาเบิ่งว่าในตอนนี้ก็ พากันอยู่กินจังใดแน่เนาะก็บ่ได้เข้ามาเยี่ยมมายามเพิ่นแต่ลนเนาะก็เป็นเขตเก่าๆของบ่าวยาวแต่ก่อนตะกี้เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย น้ำสร้างเพิ่นก็ ที่เคยมาเจาะให้แต่ก่อนตะกี้อะเนาะก็ยังใช้งานได้ดีอยู่พี่น้อง อ้อยหญ้ากะหลายพี่น้องเอ้ย ช่วงหน้าฝนเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องจังใดก็เข้าไปทักทายสบายดี ทั้งเอื้อยแล้วก่อนพี่น้องเอ้ยจักเฮ็ดหยังขมุกขมุมอยู่เนาะลูกเต้าเพิ่น จนผู้น้อยนี่ใหญ่ <laughs> สบายดีเอ้ย
โดยสบายดี
สบายดีล่ะ
สบายดีไหมครับ
โดย แป๊บหนึงบัดนี้ โอเคพี่น้อง กินข้าวกินน้ำแล้วบ่เอ้ยพากันเฮ็ดหยังก็ลูกกลัวอยู่บัดนี้
ยังบ่ทันกินข้าวแลงหนึ่งปลา พอไปหากันคืน
พ่อไปไสนะ
พอไปเฮ็ดเวียกไปรับจ้างหมู่
ไปรับจ้างอยู่ไสนะเอ้ย
พาดทงพอ บ่ฮู้ว่ามื้อเท่าไรเพิ่นให้ข้าวเพิ่นให้เกลือแป้งนัวก็กินไป
โอ
ข้าวก็อยู่นำเพิ่น้มักเผ็ดก็อยู่นำเพิ่น
บ่
ขอหาผู้เดียว
โดยอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ซะเด็กน้อยแต่ละคนนี่
กับบ่อยู่ดีไม่แห้งอันนี้เป็นไข้เพิ่นว่านี่แห้งไข้หวัด
เอ้าคือกันเลยบัด <laughs> มายาวก็คือกันช่วงนี้เนาะ
ไข้หวัดเด้ในช่วง
โดย สบายดีคือพี่น้องเอ้ย เรามาซื้อขนมมาฝาก
โดยนะแม่น้อย
<laughs>
ถูกนี่ถูกนี่
โดยอ่ะทูเอาก่อนดู
ถูกนะแม่ลูกถูกเอาถูกเอา
ทูเป็นบ่ บ่ได้มาหาแต่เฮิงเดี๋ยวคิดฮอดอยู่บ่ หึ
โดย
โดย อ่ะจ้ะ แล้วยังกินซะมื้อนี้นะ ฮะ
ป่า
ปลาไผไปหาปลา
พ่อเฮา
พ่อไปหาโอ้ใช่จะพ่อตอนนี้ไปไส
พ่อเฮาไปเฮ็ดเวียก
โอ้ จักโมงละมาน่ะเอ้ยแต่ละมื้อ
มืดเฮ็ดเวียกก็ 10 โมง
มืดพุ่นน่ะ
11 12 โมงเฮ็ดเวียกแล้วก็การปลาเลาะมา
อ๋อ โดยเบียกหยังเนาะเอ้ย
เพิ่นให้ลกหญ้าก็ลกเพิ่นให้เลี้ยงแบะก็เลี้ยง เลี้ยงงัวเลี้ยงควายช่วยเพิ่น
พี่น้องเอ้ย
กินน้ำเพิ่นเด้ซะซ้ำบ่กินแล้วนับขึ้นแต่เกลือแป้งนัวอยู่น้ำเพิ่นเบิด
โอ้ เอ้ยน้องกันบ่
บ่เพิ่นฮักเพิ่นแพงเลยนะ
เพิ่นฮักเพิ่นแพงซื่อๆ
แม่น
โดยก็มาช่วงแลงๆพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังนึ่งข้าวนึ่งน้ำกุลุกกุกกัวอยู่เนาะ ใช้อีกผู้หนึ่งหายไปไส
ขันทองค่ะ
โดย
ไปอยู่น้ำเอื้อยเพิ่น
ไปอยู่น้ำเอื้อย
แม่นเอื้อยหัก เอื้อยหักของพ่ออันนี้
เอื้อยบ่แม่นเอื้อยแท้ๆแม่นบ่
บ่ เพิ่นฮักเพิ่นแพง เพิ่นเห็นทุกข์เห็นยาก เพิ่นเอาไปอยู่นำ เพิ่นอีตน
อยู่ไสนะเอื้อย
บ้านไชยเพชรคือกันน่ะ อยู่ในพุ้น จักบ้านไชยเพชรจักขุมสองบ่นะ
อ๋อ
เฮือนพ่อเสี่ยวจ้ะ
เอาไปเฮียนหนังสือนี่บ่เอื้อย
แม่น เอื้อยว่าให้ออก ป.5 เลย
ดีๆๆ เนาะ เอา
เพิ่นว่า ว่าแม่เอ้ย เฮาบ่อยากออกได้ ขึ้น ม.1 เลย
อ๋อ เพิ่นบ่อยากออกเฮียน
แม่น อยากเฮียน
อ๋อ หยังลูก เจ้าอยากบ่
นั่นแหละ ขอแล้วบ่ยาว แขกกายทาง
แกะให้น้องกินโลด
แม่หมด ขอ
แกะให้น้องกินโลดลูก
ขอ
พี่น้องเอ้ย น้องขาดไปน้องผู้หนึ่ง พี่น้อง เพิ่นไปโรงฮ่ำโรงเรียน เพิ่นเอาไปอยู่นำเนาะ ว่าง่ายก็เพิ่นเอาไปเลี้ยงซอยหั้นแหละ
โดย
เพราะว่าอยู่นำกะบ่พอกุ้มอยู่กุ้มกิน พี่น้องเอ้ย คันสิเว้าง่ายๆก็เนาะ
ผู้หนึ่งกับผู้ที่สองค่ะ ผู้ที่ผู้กกค่ะ ก็ไปอยู่นำป้าข้างเฮือนนั่น พอได้สีข้าวสีน้ำซอยลาว
โอ้ แยกกันไปนะเนาะ
แม่น อีกผู้หนึ่งก็อยู่นำแม่ใหญ่อยู่เฮือน
โดย
ผู้กกก็สิกแล้ว ผู้เป็นพระค่ะ
อ๋อ จ้า จ้า จ้า
บ่มี
โดย
แต่ผู้น้อยนี่
ยังเหลืออยู่นำนี่สี่คนที่ตอนนี้นะ
โดย สี่คน หากผู้อ้ายหันไปเฮ็ดเวียกกลางเว็น มื้อเทื่อมื้อไป มื้อบ่ได้ไปโรงเรียนนะ เฮ็ดเวียกช่วยป้าแน่ เดี๋ยวก็ไปโรงเรียนแน่
โอ้
มานอนเฮือนแม่เฒ่าค่ำมา
โดย อันเด็กน้อยผู้นี้ผู้ได้เข้าโรงเรียนบ่ เด็กน้อยสามคนนี่
เข้าแต่ผู้นี้กับผู้นี้ ผู้นี้ยังผู้นี้
มื้อนี้ไปอยู่บ่มื้อนี้ ฮะ
ไป หากะมา
หากะมาโรงเรียนบ่ลูก พี่น้องเอ้ย เพราะว่าไปเบิ่งคลิปเก่าๆ คลิปดังเนาะ ถ้าอยากรู้เรื่องราวของเอื้อยลาวเนาะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่งกะ สู้ต่อไป <laughs> สู้ต่อไปพี่น้องเอ้ย ก็ยังหนักอยู่เนาะ ชีวิตกะ ผู้พ่อน่ะ ลาวไปเฮ็ดอยู่ไกลบ่
ภาคดอนนี่ไป
ภาคดอนนี่ไป ไปทุกมื้อบ่นะ
ไปทุกมื้อ มื้อใดไปกะได้กิน มื้อใดบ่ไปกะบ่หานขอ
เพิ่นให้เป็นมื้อบ่ อันแนวอยู่แนวกินนะ มากินนำครอบครัวนะ
แม่น ปลาหาคู่มื้อ ปลา ปลานิลในหนองเพิ่น
แต่บ่ได้เกี่ยวเป็นกับเงินบ่
เงินกะคันขอเพิ่นก็เอาให้เทื่อ 50
โอ้
เทื่อ 30
โดย
ถ้าสิหานขอข้าวกินก็อยู่นำเพิ่น เกลือแป้งนัวอยู่นำเพิ่น เพิ่นซื้อให้เบิดทุกอย่าง ลูกเข้าโรงเรียนวันหนึ่งก็เงินพ่อแน่ เงินพ่อใหญ่แน่ เอาให้ซุมใหญ่ฮะ
โดย
เอื้อยบ่มีจักกีบ บ่ได้ไปหาหยังเลย กบเขียดก็บ่ได้ไปหา มีแต่พ่อไปหาสู่กินแบบนี้นะ
พี่น้องเพิ่นบ่ อันที่เราไปเฮ็ดนำนะ
ตะบิดนะว่าเป็นหมู่กัน อย่าเป็นหมู่แล้วเป็นเสี่ยว โอ้ เสี่ยวฮักเสี่ยวแพงอีหลีได้
พี่น้องเอ้ย เพิ่นซอยเนาะ
แม่น
เพิ่นซอย ว่าง่ายๆก็เบิ่งแยงกันไป
แม่น
โดยโดย อันนี้ก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำถ่าเราติ
หนึ่งป้าเพิ่น
เอานึ่งปลาบ่นี่บ่ได้แม่นนึ่งข้าวบ่
สุกเลยหนึ่งข้าวข้าวกับเพิ่นเอามาจะพูดเลยมื้อนี้คือชอบเพิ่นเอาให้อยู่เทิงหั่นเด้
โอ้
โอ้เอามาส่งหวังเพชรตอนเช้าบ่มีข้าวมาแล้วก็พากันกินข้าวเย็นกับลูก
โดย
ผู้น้อยนี่แหละ
ข้าวน้ำกะบ่มีผุยใช่เนาะเอ้ยบ่ค่อยงามปานใดข้าวนาเราก็ได้ อ้อ ค่ำมืดตื่นตาแล้วเรามากันเนาะแต่ละมื้อผู้เป็นพ่อนี่
เจอกัน10 โมง
เพิ่นไปอยู่แต่ลนนะบ่ผู้เป็นเอื้อยนะ
หาก็ได้ผิดไป
หาจะได้อาทิตย์ปลาย
แม่นจะเปิดโรงเรียนมาแล้วก็ไปโลดป้าหาจมแต่เฮิงแล้ว เสาร์อาทิตย์ก็จักเฮ็ดจักบ่ฮู้ซอยเพิ่นแถวนั้นแหละบ่อยากมาซ้ำนะพ่อว่า
โอ้เพิ่นสิได้กินอิ่มแน่ล่ะเนาะ ได้กินอิ่มนอนหลับนั่นแหละพี่น้องเอ้ยจังบ่อยากมาเนาะ
ได้ยินป้าว่าเอาให้เพิ่นน่ะมื้อ10,000พุ่นนะไปโรงเรียน
โอ้ โดยเอ้ยคอนไผบ่เดี๋ยวนี้ คือจังได
บ่ได้ควันไผ
เอ้าคือน้ำหูน้ำตาออกจะเป็นจังไดเนาะ
เอ้ยจะถอกแม่
บ่แม่นมาคอนไฟบ่
บ่
เอ้าเอ้ยให้หยังซะ เป็นจังไดเอ้ยเว้าให้ฟังเบิ่งนะ
ให้ย้อนลูกย้อนเต้านี่แหละ
คิดฮอดลูกบ่หรือว่าจังได
ให้เหลือใจบ่กุ้มบ่กลางลูกลูกก็ลูกหลาย
โอ้โดย บ่กุ้มลูกบัดลูกมาจากไปได้คิดฮอดลูกประมาณนี้เนาะ
บ่จุ่มน้อยนี่ก็คิดฮอดอยู่ไปโรงเรียนเบิ่งแต่ปากหมู่
อ๋อ
อยากให้ออกผัดได้เพิ่นอยากเรียนหน่อยนี่ก็
บ่ง่ายๆบ่มีเงิน
แม่นซื้อตรง
ซื้ออยู่ซื้อหยังให้ลูกกิน
ปึ้มซอก็มีแต่หมู่คู่เอาให้ป้าลุงเอาให้เงินซื้อก็ดิเฮาก็บ่มี พ่อสิหยุดไปหาเงินผัดบ่ได้กินทั้งข้าวทั้งของกิน
โอ้เจ้า
ได้บ่หมู่ก็ได้พอได้กินนั่นแหละมันผัดบ่ได้เป็น20 30พอได้ปึ้มได้สอบเมื่อวานนี่ก็ซื้อปึ้มอันนี้ หาก็เปิดโรงเรียนซะเพราะว่าเปลืองก็เล่นแม่บอกบ่ให้เล่นหลาย
โดยเอ้าจังนั้นเล็กน้อยเนาะเอ้ยก็ เพิ่นก็มีเล่นแน่นะจังได เพิ่นก็
แม่นี่ก็เลี้ยงแม่หมู่ เพิ่นให้เลี้ยงเอาลูกมันเด้อปานกันก็เลี้ยงไปเฮาบ่มีบ่ยาวเอ้ย
โอ้ บ่ได้ให้ลูกจักพันเลยบ่อันไปโรงร่ำโรงเรียนน่ะถามแบบความเป็นจริงเลยนะ
ให้มื้อละพันก็บ่พอขนมขนมกระทง3,000เลย
พี่น้องเอ้ยมันแพงเนาะของทุกมื้อนี่ เงินลำพันกีบ2,000กีบนี่ซื้อหยังก็บ่ได้ซ้ำเนาะ เพราะว่าของทุกสิ่งทุกอย่างมันแพงบัดสิให้หลายกว่านั้นบัดบ่มีเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ย ขี้บาปลูกขี้บาปเต้าเนาะ เพราะว่าบ่กุ้มลูกก็สิว่าง่ายๆก็ ข้าวน้ำจำปาก็ ซ้ำขอกินน้ำเพิ่นเนาะแต่ละมื้อแม่นบ่
ขาดเพิ่นเกิดนี่แหละ
โดย
พอหุงก็หุงไปพอหนึ่งหนึ่งไป
เพิ่นให้มาน่ะให้เป็นโลบ่หรือว่าให้เป็นสอบเนาะเขา
เป็นสอบมาเทื่อนึงหวังดำนา
อ๋อ
แล้วก็ครึ่งสอบครึ่งสอบแต่ละเทื่อฮะมื้อนี้ครึ่งสอบน้อยได้อยู่เทิง
โดยโดยโดย
จักโล ย่อให้บ่าวเบิ่งดูจูม ที่พอเอามาอยู่เทิงนั่นเด้
มากุมลูกกุมเต้า หาหยังเด้ให้ลูกให้เต้ากินแต่ละมื้อนี่บ่เอ้ย
หาบ่ฮู้จังหาเลยฮะ หาหน่อไม้กับปูก็บ่ได้ขาย เพิ่นไปซื่อๆเจ้าหน่อไม้ก็ดีหน่อไม้มันก็หลายเลยยามนี่หัวบ่าวนี่ลงหาได้ข้าวน้องเหยาะลงมาถ้าไม่พอเอามาให้
อ๋อ
หมด เกิบบ่าวยาวซื้อให้ปีกายยังบ่ได้ใส่จักดีบ่าวยาวเอ้ยมีแต่อ้ายนี่ใส่เขาได้ยังมาใส่เกิบขาด
เอ้า
จะแม่นว่าประหยัด
เกิบซื้อให้ยังบ่ใส่อยู่
บ่ใส่หั่นอยู่เทิงอ่ะ
อ้าว
แพง จักเพิ่นแพงไว้พี่หัง
ผู้ใดน่ะ
นี่
คนนี้บ่
อันนี้ก็บ่ได้ใส่หากระใส่หั่นนี่ฮะ
อ๋อพี่น้องเอ้ย อันซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วผู้บ่นี่นะ ป้าพี่น้องแม่ เกิบซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วยังบ่ทันขาด
หลังมาอ้างเอาบ่ยาวบ่
พี่น้องเอ้ย ผู้น้อยนี่ก็อยากกินนม อยากกินนมพี่น้องเอ้ยอยากเนาะ ความหนักของเราที่ทุกข์ในตอนนี้ก็ บ่มีข้าวกินนี่แหละพี่น้องเอ้ยหนักนำข้าวนำน้ำจำปาแห้งไงดีช่วงนี้เนาะ
ได้บ่เบิ่งเบิ่ง
เงินสิให้ลูกๆไปโรงร่ำโรงเรียนก็บ่มีเนาะ ให้ผู้ละพันมันก็ ซื้อหยังบ่ได้พี่น้องเอ้ยคือฮู้ๆกันแหละเนาะของทุกมื้อนี้มันแพง ก็ได้กินเรื่อยอยู่บ่ล่ะขนมแบบนี้นะ หึ บ่ได้กิน โอ้
มีอันนี้ กินในปาก
เว้าให้บ่าวพังนะแม่จูมเจ้าว่าสิเว้าหยัง
ฮะ
แนวหมี่เด้ โอ้ยอยากกินหมี่แม่นะบ่าวเขาเอามาตะกี้เด้จนว่ากินบ่เบิดนะแม่เนาะ
อยากกินต้มหมี่
โดย
โอ้
เจ้าเบิ่งนี่ ยังใหม่หรือเก่า
ป้าพี่น้องซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วพุ่นได้นี่นะ
แพงของพุ่นอ่ะ
พวกเพิ่นบ่ได้ใส่เนาะแพงพี่น้องเอ้ย ป้าเตอ ก็เล็กน้อยบ่เคยไล่พี่น้องเอ้ย เล็กน้อยบ่เคยไล่ของใหม่ๆของงามๆเนาะ ประหยัดของป้าเตอ ข้าวสารสิมากิน ก็ไล่อยู่ประมาณ2มื้อเนาะบ่ฮอดซ้ำบ่จัก
ยอมเอานี่แหละให้มันได้สองมื้อ ยอมไปพอบ่ได้สู่กินข้าวอยู่พี่ได้บ่าวยาวกินข้าวนำเพิ่น
โอ้
พอมากินน้ำแห้งเปลืองหามาซื่อๆแล้วก็บ่ได้กินไปกินอยู่น่ะอยู่นำเพิ่นกินอยู่พุ่นตอนเช้าก็คือกันตื่นมาแต่นอนแม่นไปโลด
กินกิน
7 โมงแล้วบ่เห็นแล้วหน้าตาเราหั่นตำโปงไปแจ้งอยู่พุ่น
โดย
ไป
แม่มันอิ่มเลยนี่
อิ่มเลยพ่อ
เตอ ພໍດີມາກອກມາແກັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ລູກລາວກໍຍັງຊ່ອຍວຽກຊ່ອຍງານຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ. ໂອ້
ຜູ້ໃຫຍ່ກໍໄປຫາກິນ ໃສ່ທ້ອງໃສ່ປາກເພິ່ນ ຊ່ອຍປ້າ ເຄື່ອງເຂົ້າໂຮງຮຽນກໍຢູ່ນຳປ້າພຸ້ນ ປີນີ້ປ້າຊື້ໃຫ້. ໂດຍ ຜູ້ໃຫຍ່ຜູ້ກົກຫາຜູ້ໃຫຍ່ซื้อให้ ພໍ່ຕູ້ຫາ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຂັນທອງນີ້ກໍອ້າຍ
ແຈທາງເຂົາ ທາງເຂົາ.
ແຍກກັນໄປ ໃຫຍ່
ຈ້ະເນາະ ກະເຂົ້າໃຈຢູ່ເອື້ອຍເນາະ ເຮັດຈັ່ງໃດ ຜູ້ບໍ່ເຄີຍທຸກ ບໍ່ເຄີຍລຳບາກ ບໍ່ເຂົ້າໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະຈັ່ງໃດກໍມີແຕ່ໃຫ້ກຳລັງໃຈສູ້ຕໍ່ໄປເນາະ ເຮົາກະຊ່ອຍໄດ້ສ່ຳທີ່ຊ່ອຍ ສ່ຳເຮົາກຳລັງເຮົາຊ່ອຍໄດ້ ເຮົາກະ ມື້ນີ້ກະເຂົ້າມາຢ້ຽມມายາມກະຍັງເຫັນອົກເຫັນໃຈຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳລັບຄອບຄົວຂອງເອື້ອຍລາວກະເນາະ ຍັງແບບວ່າທຸກຍາກລຳບາກ ເຂົ້ານ້ຳຈຳປາກິນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຊ້ຈ່າຍຄອບຄົວລູກເຕົ້ານີ້ແຫຼະ ຫຼາຍຄົນ ມື່ນຕາລຸກໆໂລໆຢູ່ເນາະ ຊິປະໃຫ້ໄປບັດຄົນເລີຍ. <laughs> ກະໂອເຄເນາະ ເອື້ອຍເນາະ ເຮົາມາຫຼິ້ນມາຢ້ຽມມາຢາມ ມາເບິ່ງແຫຼະມື້ນີ້ນະ ກະສູ້ໆເດີ ເດີ ມື້ໜ້າມື້ຫຼັງພຸ້ນນະ ເຮົາຊິເຂົ້າມາຢ້ຽມມາຢາມໃໝ່ເນາະ. ອີຫຼ້າວ່າຈະກິນໝີ່ບໍ່? ໂດຍເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ. ດຽວລາວບ່າວບໍ່ໄດ້ຊື້ມາມື້ນີ້ ລາວບ່າວຊື້ແຕ່ຂະໜົມກັບນົມນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຢ້ຽມມາຢາມລາວມື້ນີ້ເນາະ. ແຕ່ລາວບ່າວຊິເອົາເງິນໃຫ້ໄປຊື້ເອົາເອງ ຊື້ເປັນບໍ່?
ໂດຍ.
ກະຊື້ໝີ່ແລ້ວກະເອົາໄວ້ເຂົ້າໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນເຈົ້ານັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ອ່ະ
ຂອບໃຈ.
ໂດຍ ໂດຍ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ຕັ້ງໃຈຮຽນເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ຕັ້ງໃຈຮຽນເກັ່ງໆ ເຂົ້າໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນເນາະ. ແລ້ວກະພີ້ແຫຼະ ແມ່ເພິ່ນກະ <laughs> ໃຫ້ພາບບັນຍາຍເອົາໂລດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິວ່າຈັ່ງໃດເນາະ. ອ່ະ ໂອເຄເດີເອື້ອຍເດີ ບັດນີ້ເດີ ເຮົາຂໍລາກັບກ່ອນເດີບັດນີ້ເນາະ. ເຮົາກໍມາ ໂດຍ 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 ມາຊ່ວຍແດງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາທຸ ຄືກັນ. ໂດຍ ໂດຍ ຢູ່ດີມີແຮງເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ຕາມນັ້ນແຫຼະ ມື້ໜ້າມື້ຫຼັງ <laughs> ມື້ໜ້າມື້ຫຼັງຊິມາຢ້ຽມມາຢາມໃໝ່. ອ່ະ ຕາມນັ້ນແຫຼະເອື້ອຍ ເຮົາລາອີກເທື່ອແລ້ວ ບັດນີ້ກັບກ່ອນເດີ ບັດນີ້ເດີ. ໂດຍ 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 ໄປຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະບ່າວຍາວກະຊິໄດ້ຈົບຄລິບ ປິດຄລິບລົງໄປແລ້ວເນາະ. ກະກ່ອນຊິໄປກະຄືພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຫັນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ກະເຂົ້າມາຢ້ຽມມາຢາມທາງເອື້ອຍທອງປານ ແມ່ລູກເຈັດເພິ່ນເນາະ. ກະຊີວິດກະຕອນນີ້ກະສັບສົນເລື່ອງເຂົ້ານ້ຳຈຳປາກິນ ຖືວ່າໜັກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສ່ວນລູກເອື້ອຍຄົນໜຶ່ງນີ້ກະຈົນວ່າມີຍາດຕິພີ່ນ້ອງຄົນຮັກແພງເພິ່ນສົງສານນີ້ແຫຼະເນາະ ເອົາໄປຢູ່ນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປເຂົ້າໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນນຳ ເນື່ອງຈາກວ່າ อยู่นำกันกะเลี้ยงลูกเต้าบ่กุ้มนี่แหละพี่น้องเอ้ย พอดีหัวเพียงหัวเนาะ คนที่ไปนั่นก็บ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะ ก็ไล่ๆ เลี่ยกันพี่น้อง ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ก็จั่งใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเนาะ สำหรับครอบครัวนี้ ถ้าอยากซื้อข้าวน้ำจำปาให้ลาว อยากช่วยเหลือลาวก็ติดต่อสอบถามบ่าวยาวเข้ามาได้คือเก่าเนาะ ทั้งเฟซทั้งไลน์เนาะ ก็บ่าวยาวก็สิได้จบคลิปลงไปแล้ว บ่าวยาวก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดคู่สู่สู่คนเนาะ ที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปของบ่าวยาวตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาของบ่าวยาวเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณ ขอให้พรได้ใช้ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สุขกายและสบายใจไปตลอดชีวิตเด้อ สาธุ สำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็สิได้จบคลิป ปิดคลิปลงไปแล้ว เอาไว้พบไปพ้อกับบ่าวยาวกับโอกาสหน้าเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวยาวต้องขอกล่าวคำว่า กราบสบายดีและสวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้องกันเบิดคู่สู่สู่คน สบายดีพ่อแม่พี่น้อง